โอเคครับก็มาอยู่กับผม TheMr.iseeyou นะฮะเรา มาอยู่ในเกมคาบาวนะฮะวันนี้เรามาจะดูบอท2ตัวนี้นะฮะ ดูมันนะฮะดูมันใช้ skill ฮะ นั่นไง damage กระจุยกระจายเลยทีเดียว มันอาจจะดูไม่ค่อยเห็นนะเราต้องมาดูใกล้ๆแต่มันจะวิ่งหนีผมไป ดูฮะเอาหายไปไหนแล้วหนึ่งตัว แวบดูตัวนี้ฮะดูการโจมตีมันก่อนแม่งไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวอะโอเคหายไปแล้ว มันหายไปอย่างรวดเร็วอะ อ้าวมันมาอยู่ตรงนี้แล้วฮะดู damage ก่อนนะครับกระจุยกระจายฮะบอท2ตัวนี้ เราจะจิก item บอทแต่จิกไม่ได้สักอันนะ โอเคฮะเกมทำอะไรอยู่ฮะผมอยากรู้ฮะ ดูครับดูมัน เดี๋ยว เราต้องดูการโจมตีวงกว้างมันกว้างไม่มากเท่าไหร่นะแต่ความเร็วในการหลบหนีของมัน ไวจริงๆฮะดูตีลงไปด้านล่างเลยฮะ damage ฮะหายไปไหนอีกแล้ว มันหายไปไหนอีกแล้ว มันหายไวมากโอเคฮะ โอเคคลิปนี้เราก็ มาบอกมากล่าวมาให้ดูกันเท่านี้แหละ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะผม TheMr.iseeyou ครับบ๊ายบายครับผม